สภาพ รถเรากันนะครับ เชี่ยโอ้โหเคลอะเลย โอ้โห โคตรเคลอะเลยทุกคน สวัสดีทุกคนก็มาอยู่ช่อง Boom NEWXR เลยทุกคนก็ นะก็ วันนี้เราจะมาทำความสะอาด ไม่ใช่ทำความสะอาดหรอกมาล้างรถเวฟZของเรานะ เวฟZของเราเองนะทุกคน เหี้ยตาไฟหายไปไหนวะ สัตว์เอ้ยจะพังแล้วเนี่ยโอ้ยกระดงกระเด้งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาล้าง รถเวฟZกันนะ โอ้โหสภาพนี่โคตรเขอะ ดูโลเลยทุกคน โอ้โห นึกว่าคราบอะไรเนี่ยน่าจะคราบน้ำมันเครื่องด้วยนะเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาด ด้วย น้ำยาล้างรถนะที่ผมซื้อมา20 บาท ที่ร้านแล้วก็เคลือบเงา นี่เคลือบเงา แล้วก็น้ำยายางดำนะใส่ช็อตเฟลไว้ <laughs> โคตรปั่นเลยแต่นี่น่าจะใส่อันนี้ไว้แล้วก็ยิง ใส่ชุดสีรถนะเคลือบสีอีกทีอันนี้ ผมลืมบอกไปว่าล้างรถด้วยแล้วก็เคลือบสีรถให้มันเงางามด้วยนะก็คือแบบกันน้ำด้วยแหละ ก็เป็นน้ำยาล้างรถแหละทุกคนอันนี้ก็เคลือบเงาอีกทีนึง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอันนี้ก็เป็นฝักบัวแม่นะ ขโมยมาจากสวนนะทุกคนอย่าไปบอกแม่นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น อะไรวะเราก็ได้เปลี่ยนใส่กองเหรียญนะฉวยโอกาสเปลี่ยนเพราะว่ากองเดิมมันถอดไว้นี้ ให้ดูเลย ถอดไว้นี้คือจะล้างกองอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกคือ ล้างทำความสะอาดกองก็เลยฉวยโอกาสเปลี่ยนเป็นดูดสดแทนนะแต่เราได้เคลือบไว้นี้แหละไม่รู้ว่าน้ำมันจะเข้าได้หรือเปล่านะ ก็ ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราทำการ ล้างรถดีไหม เนาะทำการล้างรถดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราใส่นี่ดีกว่านะ คือเราจะโอ้ยเชี่ยลืมเอาฟองน้ำนะทุกคน มันต้องใช้ฟองน้ำด้วย มันต้องใช้ฟองน้ำเดี๋ยวเปิดฝานี่ก่อน เทไปกะกะเอาเลย น้ำผมรู้สึกว่าน้ำมันเยอะไปปะวะ เดี๋ยวเทออกไปนิดนึง กลิ่นหอมนะผมบอกไว้เลย เทออกไปนิดนึง น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวก็เทนี่ไปเลย คือทำมาวะคือซื้อมาเพื่อล้างรถอันนี้เดียวนะทุกคน <laughs> คือแบบ ปีหนึ่งคือล้างครั้งหนึ่งอะ <laughs> ปีหนึ่งคือล้างครั้งหนึ่งไม่ใช่ทุกคนขอโทษนะก็ล้อเล่นนะทุกคนก็เดือนหนึ่งล้างเดือนละครั้งนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาล้างให้ทุกคนดูดีกว่า เดี๋ยวไปหา ฟองน้ำก่อนทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวกดตัดไปเลยกันเนาะ โอเคทุกคนก็ เราก็ได้ฟองน้ำแล้วนะ คือเป็นฟองน้ำจากโซฟาแหละทุกคน <laughs> มันมีตังค์ซื้อฟองน้ำของมันนะ มันจะเป็นฟองน้ำแบบ ไอ้นี่นะทุกคน แต่ ผมรู้สึกฟองมันยังไม่ค่อยเข้าไหร่ปะ เดี๋ยวลองทำให้มันเป็นนี่ก่อน ก็พอใช้ได้ทุกคน 20 บาท ได้ประมาณนี้แหละทุกคนเลยโอ้เยอะว่ะ ฟองเยอะมากเลย นี่ ผมไม่รู้ว่าแถวบ้านทุกคนขายเคลือบเงาอันละกี่บาทนะ แต่ร้านผมคือแบบขายถูกมากเลยแบบ นี่ อันละ20 บาทนะทุกคน เคลือบเงา เดี๋ยวไว้ทีหลังเดี๋ยวไว้เช็ดตอนในนี่เลยนะคนเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ไปก่อนนะ อันนี้จะเคลือบสีด้วย แล้วก็กันน้ำด้วยทุกคน เดี๋ยว ขอฝักบัวรดน้ำก่อน เชี่ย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  ล้างรถก่อนทุกคน แม่งรถแม่งอย่างนี้เลย ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะวางอย่างนี้เลยเนาะ ไอ้ยะ ก็ขออภัยด้วยไม่มีใครจับกล้องให้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะ ใช้น้ำยาล้างรถกันเลย น้ำยาก็เหลือตั้งเยอะนะ จริงๆผมว่าจะใส่ให้หมดนะทุกคน นี่ยี่ห้อนี้นะ เหลือตั้งโคตรเยอะอะ ผมว่าจะซื้อกระป๋องแบบฉีดแบบโฟมมาละที่มันจะสูบสูบ สูบๆแล้วมันจะ เป็นเหมือนปืนแบบนี้ทุกคน แล้วมันจะแบบ สูบๆแล้วฉีดนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนเรามาล้างรถกัน เดินปีหนึ่งล้างทีปีละครั้ง <laughs> โอเคทุกคน เราทำการล้างซุ้มล้อก่อนนะ นี่ก็ได้ทำการล้างซุ้มล้อเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกันนะ เราล้างทั้งคันแล้วนะทุกคนเนี่ยเราทำการล้างทั้งคันแล้วนะ ตัดไปตอนล้างทั้งคันเลย เผื่อใครล้างรถไม่เป็น คงจะไม่ โง่ขนาดนั้นหรอมั้ง อาจจะ น้องๆหนูๆอาจจะล้างรถไม่เป็นนะทุกคน ถ้าให้ล้างดีๆให้ใช้ฟองน้ำนะอย่าใช้ผ้าดีกว่า บางทีถ้าไม่มีฟองน้ำก็ใช้ผ้าก็ได้มันแทนกันได้อยู่ทุกคน มาทำอะไรวะเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เป็นคลิปล้างรถนะ ถ้าอยากจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังดีกว่า โอเคทุกคนทั้งคันเลยฮะ จะล้างออกยังไงวะเนี่ย รถกูจะสตาร์ทติดไหมเนี่ยดูดสดด้วย เหี้ยเอ้ย นี่ทุกคนทั้งคัน ซุ้มล้อก็ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการล้าง น้ำกันเลยเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน เสียเวลามากพอแล้ว คือแบบดูดิ โคตรเละ คือไม่ได้ล้างเป็นปีอะ <laughs> สภาพเหมือนไม่ได้ล้างเป็นปีอะทุกคน เชี่ย มันฟองมันแห้งหมดแล้วนะลมมันเย็น ลมมันพัดแรงด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปเอาน้ำก่อน โอเคทุกคน ขอโทษด้วยนะผมจับกล้องคนเดียว นี่น้ำเราเตรียมมาแล้ว เราก็ราดไปเลย เชี่ยคุณสตาร์ทติดวะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน วันล้างรถปีละครั้ง โอเค ว้าวทุกคนเหมือนใหม่เลย โอเคทุกคน โชคแบบ ดูโชคว่ะทุกคน ผมว่าผมล้างรถไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าอันเก่าอ่ะมันล้างได้นะมันสอดตรงนี้ได้ แต่พอใส่โชคนี้ไป มันล้างตรงนี้ไม่ถึงนะทุกคนเพราะว่ามันเตี้ย ผมรู้สึกว่าล้อมันเตี้ยขึ้นนะทุกคนรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นั่น ขออภัยด้วยสถานที่ด้วย สถานที่อาจจะไม่อำนวย เดี๋ยวเราเอามือ ล้างซุ้มล้อนะทุกคนการล้างซุ้มล้อก็ น้ำมันใส่ เข้าไป เพราะว่าเราเอาฟองน้ำเนี่ยเพราะว่าเราเอาฟองน้ำล้างไปแล้วนะ ล้างเข้าไปนี้แล้วเราก็ล้างนี้ได้เลย ล้างน้ำนี้ได้เลย ออกเลย โอ้ น้ำกระจาย เดี๋ยวก่อน โว้ โอเคทุกคนเราก็ได้ทำการเอาขวดนี้เทใส่ในนี้แล้วนะ ที่หัวฉีดเราเพราะมันจุได้เยอะดีเดี๋ยวจะทำการเช็ดกันเลยนะคุณ นี่อันนี้เราก็เทไปแล้วเรียบร้อย เช็ดไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผ้าสะอาดๆหน่อยนะแต่ก็มีแค่ผ้านี้แหละน่าจะเช็ดได้อยู่ ว้าว สวยอะ เย็ดโคตรเท่ โอ้โหไฟสั่นเลยอะเช็ดทีไฟสั่นอะ เย้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเช็ดทั้งคันให้เสร็จเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมาตัดตอนที่ว่าเราเช็ดยางกันเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะทุกคน ไป โอเคทุกคนเราก็ เช็ดเคลือบเงาเสร็จแล้วนะทุกคนนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเช็ดเคลือบเงาเคลือบยางเสร็จเดี๋ยวไปเช็ดเคลือบเงาเคลือบยางต่อเลยเคลือบยาง พูดไม่ค่อยชัดละ เช็ดไปแบบนี้เลย เช็ดยางหน้าและยางหลังเนาะ เออ ลืมไปมันในนี่ได้ เช็ดชุดสีได้ด้วยนะ เช็ดชุดสีได้ด้วย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เช็ดชุดสีดำเลยอะ เช็ดชุดชิ้นดำนะทุกคน ชิ้นดำนี่ก็เช็ดได้ แล้วก็ บังโคลน บังโคลนก็ได้ บังโคลนก็เช็ดได้ เย็ดขี้โคตรดี เช็ดแล้ว นี่ ไปเช็ดอีกรอบหนึ่ง เช็ดยางก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเช็ดยางหลังด้วย ไอ้ยะ เดี๋ยว ฉีดเป็นสเปรย์เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอน เสร็จเลยนะทุกคนนะ โอเคทุกคน เราก็ได้ล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เชี่ย เงาอะ โคตรเงาอะ ดูฝั่งนี้ ก็ประมาณนี้นะ โคตรเงาอะทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องเป็นไงบ้าง ผ้ามันเยอะนะ ผ้าฝุ่นมันเยอะหน่อย ก็สภาพประมาณนี้แหละทุกคน โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ เออ ผมให้ดูเคลือบเงาดูดิ เคลือบเงามัน เคลือบยางมันไอ้นี่นะ ให้ดูเคลือบยางไม่ใช่เคลือบเงา เคลือบยางมันเช็ดได้ทั้งยางแล้วก็ชิ้นดำนะทุกคนดิ โคตรเงาอ่ะทุกคนดูดิ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ มันเช็ดได้ เช็ดได้บ้างนะ ก็มันดำไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่หรอก แต่มันอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันเลยทุกคน ดูดิ นะ โอเคทุกคน ก็ มีแค่นี้แหละ ผมลืมบอกไปว่า นี่ใส่นี่เคลือบไปแล้ว ใส่ถุงเคลือบกรองนะก่อนล้างนะอันนี้ถอดออกแล้ว ปลอดภัยแล้วทุกคน <laughs> น้ำไม่เข้า สตาร์ทติดเหมือนเดิม ก็โอเคทุกคน ก็มีเท่านี้เนาะล้างรถ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาล้างรถให้ทุกคนดู เพื่ออะไร <laughs> ก็มีแค่นี้ทุกคน อันนี้เป็นเคลือบอะไรวะทำอะไรวะล้างรถยนต์นะทำความสะอาดอะน้ำยาล้างรถยนต์แล้วก็เคลือบเงารถยนต์ เคลือบยางให้ยางดำมากขึ้น อันนี้เทใส่ขวดแยกต่างหากนะ เอาไปล้าง ก็มีเท่านี้แหละทุกคน นี่ก็ใส่อันนี้นะ เทใส่นี่ มันจะได้ยิงง่ายๆโอเคทุกคน ไปละ